ระหว่างจองกองทุนวายุภักษ์กับหุ้นที่กองทุนวายุภักษ์ถือ เอาไงดีนะ ตามมาดูกันเลย ก็อย่างที่คุยกันไปนะคือกองทุนวายุภักษ์1เนี่ยก็คือจะเปิดให้ นักลงทุนรายย่อยเริ่มจองเนี่ยวันที่ 16 ถึง 20 กันยา แล้วก็ มาเปิดขายในตลาดหุ้นอีกทีหนึ่งคือวันที่ 7 ตุลาคมนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน คือของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นเนี่ยก็คือสรุปเงื่อนไขของกองทุนวายุภักษ์ไว้ค่อนข้างดีและเข้าใจง่ายเนอะก็ เขาสรุปมาเลยว่ากองทุนวายุภักษ์เนี่ยก็คือจะมีอยู่ 3 รูปแบบเนะกรณีที่ 1 เราซื้อจองตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ถือไปจนครบ 10 ปีเลย นะก็คือเราได้แน่ๆคือปันผลเนี่ย ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30 สตางค์ แล้วก็ไม่เกิน 90 สตางค์ต่อปีแน่ๆ แล้วพอครบ 10 ปีก็คือขายได้ในราคา NAV ที่ 10 บาทนั่นเอง นะอันนี้คือกรณีที่ 1 ส่วนกรณีที่2เนี่ยก็คือถือหน่วยลงทุนตั้งแต่ต้น แต่พอถือมาปุ๊บแล้วผ่านไปสักพักไปขายในตลาดรอง ก็คือระหว่างช่วงที่เราถือ เราก็ยังได้ปันผลก็คือไม่เกิน 30 สตางค์ต่อปี แล้วก็ไม่เกิน 90 สตางค์ต่อปี แต่ถ้าเราไปขายในตลาดรองเช่นขายได้ในราคา 9.95 บาท เราก็ได้ที่ราคานั้นไปเลยเนอะหลังจากนั้นเราก็จะไม่ได้ปันผลแล้วเพราะเราไม่ได้เป็นคนถือแล้ว ส่วนกรณีที่3เนี่ยก็คือ คนที่ไม่ได้จองแต่ไปซื้อในตลาดหุ้นแทนเนอะ คือไปซื้อเมื่อไหร่เราก็จะได้เงินปันผล ระหว่างปีก็คือไม่น้อยกว่า 30 สตางค์ต่อปี แต่ไม่เกิน 90 สตางค์ต่อปี คือเช่นถ้าต้นทุนเรา 10.22 เนี่ย เราก็จะได้ปันผลแค่ที่ไม่ต่ำกว่า 30 สตางค์แต่ไม่เกิน 90 สตางค์นะ แล้วถ้าถือไปจนครบ 10 ปีเลยเราก็ได้ขายได้ในราคา NAV ที่ 10 บาทนั่นเอง อันนี้คือมี 3 เงื่อนไข 3 รูปแบบของ การถือกองทุนวายุภักษ์นั่นเอง ก็คือทั้งนี้ผู้ถือหน่วยลงทุนประเภทกเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนนะในรูปแบบการคิดแบบ waterfall นั่นเองนะ คือเหมือนกับว่าต้นปีเนี่ยเขาจะเซ็ต NAV ไปที่ 10 บาทแน่ๆ ระหว่างปีอ่ะอาจจะผันผวนอาจจะมากกว่า 10 หรือน้อยกว่า 10 ก็ได้ คือเราก็ไปสามารถขายในตลาดรองได้ อย่างเช่นเราคิดว่า NAV เนี่ยมันเกิน 10 บาทแล้วไปที่ 11 บาท เราคิดว่ามันเยอะเกินไปเราก็อาจจะสามารถขายในตลาดรองทิ้งไปเลยก็ได้ แต่หลังจากนั้นเราจะไม่ได้เงินปันผลแล้วนะ โอเคนะ แต่ระหว่างปีสมมุติว่าเรามองว่าเฮ้ยราคามันลงมันต่ำกว่า 10 บาท เราคิดว่ามันถูกเกินไปเราก็สามารถไปซื้อในตลาดรองเพิ่มได้เช่นกันนะ โอเคนะอันนี้คือในกรณีระหว่างปี แล้วเขาก็มาดูปลายปี เช่นถ้าปลายปีเนี่ยNAV มากกว่า 10 ก็คือมีกำไรนะ เขาจะทำการขาโยกกำไรเนี่ยไปไว้ในหน่วยลงทุนประเภทขอ โอเคนะ เพื่อจะเซ็ต NAV ให้เหลือ 10 บาทเหมือนเดิม แต่ในกรณีที่ค่า NAV ของหน่วยลงทุนประเภทกเนี่ยมีค่าน้อยกว่า 10 เขาจะทำการโยกสินทรัพย์ของหน่วยลงทุนประเภทข NAV มาเติมให้กับหน่วยลงทุนประเภทก เพื่อให้ต้นปีกลับไปเป็นที่ NAV ที่ 10 บาทตามเดิมนั่นเอง เขาเรียกว่า waterfall ของวายุภักษ์นั่นเอง หากดูตามภาพของเรื่องของ waterfall เนอะอย่างเช่นกองทุนวายุภักษ์ประเภทกเนี่ยตั้งมูลค่ากองทุนจริงๆก็คือประมาณแสนถึง150,000 ล้านนะซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่สมมุติไว้ว่าที่แสนล้าน การคิดแบบ waterfall ก็หมายความว่า ในการลงทุนไปแล้วเนี่ยระหว่าง จนจบ 1 ปีเนี่ยเขาก็มาดูว่าสินทรัพย์ของกองทุนประเภทกอย่างเช่น สมมุติเติบโตเป็น 150,000 1เป็น 200,000 ล้านก็แล้วกัน ส่วนที่เป็นกำไร ส่วนเกินขึ้นมาเนี่ยเช่นเกินมาแสนล้าน เขาจะโยกไอ้ส่วนที่เป็นกำไรเกินแสนล้านเนี่ยมาพักไว้ที่กองทุนวายุภักษ์ประเภทขอนะ แต่ถ้าในกรณีที่หน่วยลงทุนตั้งต้นของประเภทกเนี่ย เริ่มต้นที่ 100,000นะ แต่ ปลายปีเนี่ยลดลงมาเหลือ 80,000 ก็คือขาดทุนไป 20,000 นะเขาก็จะโยกเงินจากกองทุนวายุภักษ์ประเภทขอเนี่ย มาเติมให้ประเภทก จนกลับมาเป็นที่ 100,000 ตั้งต้นเท่าเดิมนั่นเอง น่าจะพอเห็นภาพนะของกองทุนวายุภักษ์ว่าการคิดแบบ waterfall เขาคิดอย่างนี้นี่เอง นะเหมือนน้ำตกนั่นเอง โดยวันที่ 16-20 เนี่ยก็คือสามารถ ซึ่งกองทุนวายุภักษ์เนี่ยเราก็สามารถจองซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 20 นะโดยการจองซื้อขั้นต่ำที่ 1,000 หน่วย ก็คือ 10,000 บาท และเพิ่มขึ้นครั้งละ 100 หน่วย หรือครั้งละ 1,000 บาทนั่นเอง ซึ่งสามารถจองได้นะบริษัทจัดการและผู้สนับสนุนการขายหน่วยลงทุน 8 รายนะก็มี 8 รายก็แบ่งเป็นธนาคาร 6 ราย แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอีก 2 รายนะ ก็คือถ้าเป็นธนาคารก็จะมีทั้ง ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกสิกร ธนาคารไทยพาณิชย์ และธนาคารออมสิน ส่วนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนก็จะมีของกรุงไทยแล้วก็ของ MFC นะ ก็ลองติดต่อหาซื้อได้กัน ได้เลย ก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ พอเรารู้รายละเอียด แล้วพอเรารู้รายละเอียดกองทุนวายุภักษ์แบบนี้แล้วเนอะเราจะเลือกอะไรดีระหว่างกองทุนวายุภักษ์กับหุ้นที่กองทุนวายุภักษ์ถืออยู่นะหากถามเราก็คือหากถาม InvestDD เนี่ยก็แนะนำเลยว่าหากเราหาผลตอบแทนได้น้อยกว่า 3% ต่อปี ตามขั้นต่ำของกองทุนที่วายุภักษ์จ่ายปันผลเนี่ยและไม่ชอบความเสี่ยง เราว่าก็เหมาะนะกับการซื้อกองทุนวายุภักษ์มากกว่าไปซื้อหุ้น ที่กองทุนวายุภักษ์จะถือ แต่หากเรารับความเสี่ยงได้ก็สามารถเลือกลงทุนในหุ้นที่กองทุนวายุภักษ์จะถือก็ได้ แต่การซื้อหุ้นไม่ได้มีการการันตีผลตอบแทนนะ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่า ผลตอบแทนในการซื้อหุ้นเนี่ย จะสูงกว่าหรือต่ำกว่า หุ้นที่วายุภักษ์ซื้อนะ ก็คือถ้าเรามั่นใจว่าเราเลือกได้ดีกว่าผู้จัดการกองทุน เราก็ซื้อเองเลยก็ได้ ก็ตามสบาย แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง จำเป็นต้อง ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะ ด้วยรักและหวังดี หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ แล้วเดี๋ยวจะพยายามอัปเดตข้อมูลดีๆเพิ่มเติมให้ โอเค งั้นวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย